งัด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 
ขอบคุณค่ะคุณยาย
เอาละพี่กระน้อง กรรมการ กรรมการเขาคือยืนอยู่ไกลแต่ผลกรรมการไหม ให้อี เอออ้นนี่เด้ออ้นเออ อืม จัดเต็ม พี่กระน้องค่ะพี่กระน้อง ก็กลับบ้านหมดแล้วเหลืออยู่ผู้สาวอยู่ผู้เดียวพุ่น ยืนอาปากจอวออยู่ผู้สาวกระได
สามตัวร้อย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย อืออือ ขั้นเฉียวเนาะ เขียดบ่
เพราะว่ามันบ่ได้ไข่นะ
อืมอืมเออเออเออเลิศรักวัดนี่นี่ เอาตีเอาตี เออ
เอาอ้อยให้เลิศรักื
อ ม
หนึ่งมัด
อื
จากพี่
ม อืม
แหม่มค่ะ กินเลย เพิ่นว่าลูกเพิ่นตีกันขอบคุณค่ะ
อืม
กินเลยป้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยพี่ดาวยัน
โอ้ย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 
<laughs> ดึงแม่แลนมาเลยโอ้ยหนอแก้วเอ้ยก่อนแก้วก่อนค่ำ โอ้ยแม่ไปบักกาเอากล้วยไปให้
พี่รุนพี่รุนไม่มีไม่มี
<laughs> อุ้
เอฟ ซี สั่งให้ครับยืนครับผม
ย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาครับ
ครับครับเดี๋ยวจะยืนรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่ เอฟ ซี ก็สั่งให้
ว่าสร้างกระเทียมไปทานแล้วเด้อ
อย่าง
เสียไปแล้ว
ค่อยกระเก่งตายตัวตัวเนาะ
นักแล้วลูกผู้ใดกระจายอ่ะ
เอาไปกินก่อนก็ได้กี่หวีไม่ไผ่ไม่ไผ่กี่หวี
ขอ
สองหวีให้แก้วจาแก้วตากินเลย
อุ้ยนอนเล่นละพุดอ่ะ
เอาให้แก้วตากินเลย
เอาละเอาละมวนแล้ว
เอาให้ลูกเจ้าโลด
หวานมุนอุบโลกเลยวันนี้
เอาให้เอาเซ็นให้เซ็นก่อนเลยสองหวีใช่ไหมของของแก้วตา
<laughs> เฮ้ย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 อ้วนอ้วน
เมนค่ะ
อ่าอ่าได้ได้ได้ครับให้กินให้เซ็นเด้อ
อ้วน
เออถ้าถ้าแม่ เอฟ ซี เขาไม่ได้จ่ายให้ผมหักค่าค่าคะแนนคุณนะ
ครับขอบคุณมากครับที่ให้ให้ผมเซ็น
พี่กรุณาให้แล้ว
กล้วยแก้วสี่หวีจ้า
เออโอ้บ่ได้ช็อตเด็ดเลยเมื่อกี้เตะตะกร้า
ลูกสาวลูกชายนี่
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
ลูกครึ่งยังก็ลูกครึ่ง
ปาด
โอ้
เมื่อกี้นะคะเตะตะกร้าทิ้งเลยแม่สมค่าตะอันล่างกล้วยให้อยู่เลยบ่เห็น บ่พอใจบอกให้พี่ดาวกินน้ำเตะตะกร้าถิ่มเสย ป้าแม่ป้าว่าสัน
อย่าไปเตะกระตาพี่ดาวอีกเด้อเบิร์ด
<laughs> ป้าแม่ป้าว่าสันพุ่นอยากไปแล้ว
มันมากวนคนคือมากวนอย่างนี้
แม่แม่นั่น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 ญาติลูก
<laughs> โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้เนาะ เก็บเออแม่ต้อยเอาแม่น่ะแม่ต้อยเอาแม่
มันก็สิบ่ไปอาบน้ำดอก
เอาเก็บตะกร้าให้แม่ต้อยเนี่ยละเออ เก็บให้แม่ต้อย
พี่รุ่นเดียว
เออโห
อีกแล้วนี่ อ่าเอาไว้เอาไว้ให้น้องแก้วตาหนึ่งมัดแล้วก็ดาวหนึ่งมัดเลิฟหนึ่งมัด ครับผม
ก็เอาลงมาไว้แหละป้าเอาเลย
ไว้สามมัด
แม่นก็เอาลงมาไว้นั่นแหละ โอ้ เอาถูถูถูเออ ถูถู ผูกไว้ถูแล้วค่ะ
แม่น
วันนี้แก้วตามาอยู่หน้าคอกนะคะวันนี้มาอยู่หน้าด่านเลย มาเป็นผอ.มาตรวจคุ้มของคุ้มห้องคุ้มห้อง ปลากระแยงชายเลิฟนะคะอยู่ในพูนโรงเรียนเก่า ส่วนพี่ปีของเรานะคะก็มานะคะอยู่ประจำที่ชายเลิฟค่ะ อยู่แท่นตีชายเลิฟ ห้วยมาอยู่หม่องชายเลิฟกับพ่อแม่นตียางคือชายเลิฟจันหลันจันหลันจันติล่ะ บ่ได้อยู่ประจำที่หม่องเก่าเจ้าของเนาะ ตรงที่เดิมนะคะแฉะมากนะคะคุณ อยู่บ่ได้หรอกค่ะคันอยู่หม่องหันรับรอง เล่นอยู่เบิดมือ เก็บขยะก็ยากค่ะหม่องนี้ค่ะมันมันแฉะนะคะ ตอนนี้พ่อเสมก็ได้ทำความสะอาดออกก่อนนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าเอาน้องดาวมาผูกไว้ตรงนี้นะคะมันเลยแฉะ ฝนตกด้วยเมื่อเช้าตกแต่เช้านะคะ อันนี้มาอยู่ตรงชายเลิฟนะคะ อยู่หม่องแท่นตีเขาย่างๆดูหลายละ มันบ่คือหม่องโตอยู่เด้หม่องเก่าโตอยู่โตได้เล่นนอนเล่นขี้ตมเด้ขี้โคลนเด้ วันนี้มัน มันแฉะมากนะคะก็เลยต้องเอามาผูกไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้แม่ตายอยู่กินใบไผ่ละพุ่นโอ้แม่ตายพะนะแม่แป้งค่ะแม่แป้ง อยู่กินใบไผ่ วันนี้แก้วตาของเรานะคะ อยู่หน้าห้องเลยนะคะวันนี้เปลี่ยนที่นะคะแก้วตา เปลี่ยนห้องเรียนนะคะเปลี่ยนห้องเรียนใหม่ ปลากระแยงเลิศลัก แก้วตา ชายเลิฟนะคะ วันนี้เด็กๆมาจุ้มกันอยู่นะคะ <laughs> ส่วนเสี่ยมิ่งของเรานะคะนู่นนะคะ เสี่ยมิ่งนะคะ อ่าพี่ปีของเรามาอยู่ในคอกแล้วนะคะ วันนี้สามก๊กรักแล้วค่ะ พี่ปีนี่ วันนี้ผูกย้ายสามที่เลยนะคะ ที่สุดท้ายนี่หวังว่าคงสิได้อยู่ในคอกนะ บุ่ม จันหลันจันหลันจันหลันจัน โอ้ได้ที่ถูด้วยได้ที่ถูด้วย ถูถูถูว่าสัน โอ้โอ้โอ้ฟินมากค่ะฟินมาก ว่าไงได้มาอยู่เอ่ออาคารเรียนหลังเก่าเป็นจังไดพี่ปีมวนบอเออ โอ้โหสนุกไม่สนุกก็ดูเอานะคะนี่ ได้มาอยู่อาคารหลังเก่าแล้ว เจมมิ่งของเรานะคะแล้วก็พี่เดือนนะคะ วันนี้ไม่ได้อยู่กับสายจวดนะคะวันนี้ สายจวดแยกกันอยู่นะคะส่วนพี่ฟ้าอยู่ที่เดิมนะคะ จวดจะจวดจาด เอามองนี่ละยำขั้นก็ได้ถูนี่มีหมองถูหมองเกาอะ ถูลงไป มาแบบน้ำบ่อาบเนาะ เมื่อเช้าอากาศมันเย็นนะคะพ่อเสมก็เลยไม่อาบน้ำให้นะคะแค่ให้กินน้ำมาก่อนนะคะ กินน้ำมาแล้วนะคะ โอ้วันนี้ชายเลิฟได้อยู่กับผู้สาวสาวน้อยแก้วตา แก้วตาทารักนะคะแก้วตาทารักของเรา แก้วตัวป่วนจ้า ฮ่อมีดินเล่นด้วย เออ พูดอ่ะบางคนไปอ่อนปลากระแยงไหม <laughs> เลิบไว้เลิบ คนไปอ่อนเขาไหม อี ขายาวนะครับผู้บ่าวขายาว แก้ว แก้วมากินกล้วยเร็ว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  แก้ว แก้วกินกล้วยแก้ว แก้วกินกล้วยไหม นู่นนะคะพ่อเสม อ่าไปเฮ็ดหมองอ่าที่ผูกให้ลูกสาวอยู่ค่ะพุ่น ขุดดินใส่แล้วค่ะ ถมถมหลุมนะคะตรงที่ลูกสาวทำเป็นหลุมไว้นะคะตรงที่ แฉะนะคะ ตรงที่แฉะนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ เมื่อเช้านะคะนึกว่าจะไม่ได้พามาโรงเรียนแล้วนะคะเพราะว่าบรรยากาศมันมืดครึ้มนะคะ ตอนนี้ก็ ยังมืดๆอยู่นะคะ พี่ฟ้าของเรานะคะนู่นนะคะ สาวอุ้มยังไม่ได้มานะคะสาวอุ้มเพราะว่าพ่อกับแม่ฉีดวัคซีนเมื่อวานนะคะ ยังไม่รู้ว่ามีไข้หรือเปล่ายังไม่ทันได้ไปถามข่าวเลยค่ะ กับฝนตกเมื่อเช้าค่ะไปไสกับบ่ได้ค่ะนี่พอฝนหยุดก็มาโรงเรียนเลยนะคะยังไม่ได้ไปถามข่าวเลย เดี๋ยวเวลาว่างสิแวะไปถามอยู่ค่ะ เออพี่ฟ้าเล่นน้ำแปะแปะแล้วพุ่น เออสาน้ำออกซอยพ่อเสมเออ เออพี่ฟ้าพี่ฟ้าสาน้ำออกให้พ่อเสมแล้วเออนั่น เออพ่อเสมเป็นคนเป่งลงไปพี่ฟ้าเป็นผู้สาออก <laughs> หามเป่าให้พ่อเสมเด้อพ่อเสมว่า ดูนะคะ พ่อเสมเป็นคนวิทย์ออกมาพี่ฟ้าเป็นคนสาออกเออ เบ้ย <laughs> เป่าไปให้พ่อเจ๊กแน่พ่อเจ๊กฮ้อนพ่อเจ๊กว่าอยากได้น้ำพี่ฟ้า พูดไหมเป่าไปข้างหน้าพูดไหมพูดไหมพ่อเจ๊กว่าฮ้อนฮ้อนว่าสันอยากได้น้ำ เออมวนคัก
โอ้ยถ่ายกินกล้วยนะพี่แลนยี่สิบปีจนหลับแล้ว
พูดอะ เอ๋ พูดอะเออหาปลาหาปลาบัดนี้สระน้ำแห้งแล้วหาปลาเลย อือหือ อือหือ
ครบเลยใช่ไหมยี่สิบปี มันไปไม่ได้ดิ
เอาสาออกสาออกเออ สาออก เฝ้าให้มันบก
อันนี้เลยสิ เออ
นี่นะคะสถานที่ที่พี่ปีผูกมันแฉะค่ะนี่ พอเสียมก็ได้ถมไว้เร็วค่ะ หลุมหลุมลูกสาวขุดไว้ หลุมลูกสาวขุดไว้ เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้แต่ว่าตรงนี้ยังแฉะอยู่นะคะ
ประเสริฐขอจงบังเกิดกับพี่ราตรี
โอ้ย มวนคักเลยพี่ฟ้า มวนอกโลกแล้วบัดนี้เอา เออ ถึกใจเลย ถึกใจเลยแม่นวะ อยู่ผู้เดียวเล่นผู้เดียวเอาแขนแขน ถ้าพี่ปีมาอยู่น้ำปันนี่คือสิมนอกโลกคือกันล่ะค่ะนี่ เออถ้าพี่ปีมาอยู่ด้วยนะคะ สงสัยว่า <laughs> ตัวนี้คงจะ เอ่ออะไรนะทาโลชั่น
ปากเต็มคำเลยว่าจันซี่บา
นั่งเล่นแล้วบัดนี้ เอ้ย นอนลงดีๆนอนลงดีๆนอนลงดีๆโอ้โอ้โอ้ใจเลิบใจเลิบ ใจเลิบสิพากผู้เย้าติ เลิบ เออแก้วได้ยินเสียงรถ ฝุ่น เดินไปหาแล้ว แก้วได้ยินเสียงรถนะคะ
มาเป็นกำลังใจให้น้องๆกันนะคะตอนนี้อ้อยของเรานะคะ เหลือเจ็ดสิบสามแล้วค่ะ
อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอบพระคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีจ้า ฝุ่นปีปีเฮาอยู่ในขอกคุณค่ะ
อ้อยร้อยเจ็ด